มาถึงของเล่นนะคะ ชิ้นใหญ่ก่อนเลยน้องพริม อันนี้คือ
กันดั้มของปลานะคะ อุ้ยหนักมากเลยค่ะ
แม่อันนี้กล่องเปล่ากล่องเปล่า คือกันดั้มมาปกติมันจะเป็นพลาสติกแล้วป้ามาต่อต่อ แต่อันนี้ป้าบอกว่ามันเป็นเวอร์ชั่นออกใหม่ Metal Build ใช่ไหม Metal Build ก็คือเป็นโลหะตัวหนักๆนี่อ่ะตัวจริงมาโชว์หนักไหมลูก
หนักค่ะ
เป็นเหล็กเลย
เด็กจิ๋วกลัวมันเด็กจิ๋วกลัวทำมันเจ๊งนะคะมันจะเจ๊งไหมคะ
ป้าซื้อจาก Book Off นะคะ กันดั้ม
หนักมากเลยค่ะ
อืม
วางก่อนนะคะ
เป็นเหล็กเป็นเหล็กเจ๋งไหม
วางก่อนระวังไปทำของป้าเขาพังนะคะลูก
อึ๊บชึบชึบชึบ
มีอีกอีกตัวอะไรคะป้า
หนักมากค่ะ อันนี้เมื่อกี้มันเดซินี่ใช่ไหมคะ อันนี้เด็กเซีย
อ๋ออันนี้อ่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ฟริงฟริ
เอ็กเซีย
ใช่
ง
ตัวปีกก็คืออันนี้
เดซินี่
Destiny Gundam โหป้า นี่ ระหว่างที่ป้าเขาไปเลือกซื้อกันดั้ม จิ๋วเขาก็ไปเลือกซื้อโมเดลมาเหมือนกัน
มีตัวใหญ่ด้วยค่ะตัวใหญ่
สายอนิเมะสายอนิเมะอ่ะถือเดี๋ยวแม่หยิบให้
นี่ใครรู้ช่วยบอกหน่อยมันคืออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
นายเกียวโชว์หน่อยค่ะ
นี่นี่นี่ มาสองตัว เป็นสายอนิเมะ อ่ะใช่ไหมคะเขาเรียกอนิเมะมาป้าใช่ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้นะคะมันแขนหักอยู่ค่ะ
คือแขนมันหลุดง่ายมาก จิ๋วเขาเล่นเล่นอยู่เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวมันจะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆค่ะ
มันถูกนะตัวละสองร้อยบาท
อันนี้ ตัวละสองร้อยบาทนี่
นี่ค่ะ
เป็นแบบมือสองนะมันอยู่ในถุงพลาสติกค่ะ แต่มันยังดีสวยงามอยู่มากค่ะ อ่า
อ๋อนี่ชัดเลยเหรอว่ามือสองเหรอฮะ
มันอยู่ในถุงพลาสติกที่ห่อ
เนี่ยค่ะ
อืม
เองอะค่ะ อย่างหุ่นกันดั้มในร้าน Book Off ที่ป๊าป๊าซื้อมันก็จะมีอย่างเหมือนกันเป๊ะเนี่ยมีสองราคา เราซื้อแบบราคาถูกมา พอเปิดออกมาเนี่ย ก็จะพบว่าถุงหรือตรงพลาสติกเนี่ยมันถูกแกะแล้ว แต่มันก็ยังใหม่เอี่ยมกิ๊กอยู่นะ อาจจะเป็นแบบพวกตัวโชว์หรือเขาซื้อไปแล้วแบบมาแกะแล้วเปลี่ยนใจไม่เอาแล้วเอามาขายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่เนี่ยนี่นี่นี่ไม่เอี่ยมกิ๊กเลยค่ะ
ยังกิ๊กกิ๊กอยู่เลย แล้วก็มันจะหาซื้อตามพวกร้านทั่วทั่วไปไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่เห็นเลยนะคะ
ถูกไหมเป็นตัวที่หมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาต่อที่ของในกระเป๋า อันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้า Cinnamon Roll ซึ่งเป็นของแถมมาจาก Sanrio Gift Gate ที่น้องพิมซื้อ Cinnamon Roll ตัวนี้ สมุด
อันนี้ให้เจน่าไปแล้วลายหนึ่งค่ะให้เจน่า
โน้ต ให้เจน่าไปตัวเล่มหนึ่ง อันนี้ชื่ออะไรนะคะลูก จินเบซัง เป็นเป็นวาฬชนิดหนึ่งน่ารักมากเลย
จินเบซัง
ไปหลงรักเขาก็เลยซื้อสมุดโน้ตเขามา ใช่ไหมคะ
น่ารักปะ
อ่ะแล้วพวกนี้อะไรคะเนี่ยเยอะแยะอะไรเนี่ยของใครคะ
เป็นแฟนค่ะอันอันนี้เป็นรูปภาพเด็กจิ๋วอันนี้เป็นของแคมูน
แฟ้มของคุณแม่ ซึ่ง
ถ้ามือใช้ไง
<laughs> ซื้อไปว่า
เดี๋ยวกันนะคะ
หมดนะ ถ้าใช้ชั่วชีวิตจะไม่หมดเลย
ของ เดี๋ยวกันฟังนะคะของแคมูนของแคมูนของเด็กจิ๋วของ
อืม
ฮะ
แคมูน
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นของเด็กจิ๋วด้วยอ่ะ
อันหนึ่งนะคะ
เหรอคะ
ก็เด็กจิ๋วขอซื้อสีเขียวนะคะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยลายที่มันน่ารักมากนะ
เนี่ยน่ารักมากแบบ ตอนแรกจะไม่เอาละ แฟ้มมันเยอะบ้านมาก เยอะเต็มบ้านแบบ
หนูขอแกะเลยได้ไหมคะ
ท่านผู้ชมคะ
ได้อะได้
มันสวยขนาดนี้เราจะไม่เอาได้เหรอ
เมืองไทยเยอะไหมฮะกินเบซันเนี่ย
ไม่รู้อะค่ะ น่ารักมากอะ
เมืองไทยมีไหมคะถ้ามีช่วยบอกด้วยนะคะ
มีมีละมั้ง มีไหมอะแม่ไม่รู้มันเป็นของ Sun X ค่าย Sun X อะค่ะ อ่าแล้วก็มีสนุปปี้ค่ะประจำเนาะลายนี้น่ารักมาก
โอ้ไม่น่ารักเลยไม่น่ารักเลยตกกระป๋องเลย
โอ้แม่ชอบมันสีขาวดำฮะตกกระป๋อง
ตกกระป๋อง อืม
เทียบกับจินเบซังเนี่ยนะ
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
โอ้ย
นี่แฟนไม่ธรรมดานะแคมูลให้ดูนะครับเป็นไง
ใช่ พอไปปีนี้นะญี่ปุ่นน่ะแฟ้มก็จะเป็นลักษณะนี้หมดเลยอธิบายนิดนึงคือตรงนี้มันจะเป็นแบบเสียบเสียบเอกสารได้นะป๊าป๊ามีหลายช่องเห็นไหมแล้วตรงนี้มีถุงด้วย นี่ไว้ใส่เอกสารแล้วปิดอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่เกินลูก
อืม
อันนี้นะคะรูปก็เป็นรูปของเด็กจิ๋วนะคะ
ไปวาดที่ไหนมาคะ
ไปว่าที่
จำได้ไหม
ไหนชูหน่อยนะคะชูหน่อยนะคะ
เอ่อ โยโกฮาม่าพาราไดส์ค่ะ
อืมอืมอืมไม่ใช่ วาดที่
อีเคบุโคโล
อิเคบุโคโร ซันชายอควาเรียมค่ะอควาเรียมอันแรกที่เราไป
มันเป็นอควาเรียมเหมือนกันเลยงง
งงเราไปสองที่ นี่ค่ะอ่ะเหมือนไหมอ่ะอันหน้ามาแนบค่ะ
ว่ามันแล้วเหมือนหน้าแบบ
ที่จิ๋วว่ามันหน้ามันอ้วน
หนูก็หน้าอ้วนตัวจริง
ว้า
<laughs> ตัวจริงก็อ้วน แต่ว่าแปลว่ามันไม่ค่อยสดใสมันมันตาปื้อๆเลยไม่รู้แคมูล
วันนั้นเขาง่วงหรือเปล่า
เหรอ
คุณลุงเขานั่งมองพิมพ์ตลอดเวลาในการวาดนะคะเดี๋ยวไปดูไปดูคลิปที่คุณลุงวาดที่คลิปเด็กจิ๋ว
มันทำแบบนี้
Small World นะคะต่อสมุดโน้ตแล้วก็จะมีอ่ะอันนี้อะไรคะอันนี้อันนี้
ของป่าปานะคะเป็น
มีสองกล่องนี่อ๋อนี่นี่นี่ลูก
เป็น อันนี้เป็นโมเดลสัตว์น้ำ
เป็น โมเดลสัตว์น้ำสวยมาก
จะบอกว่าเจน่าเจน่าแอบมาแกะแล้วค่ะ
จริงเหรอสวยมาก
เจน่าชอบไหม
เจน่าบอกเจน่าชอบแพนกวินที่สุดเพราะเจน่าชอบแพนกวิน
อืม
สวยมากจะบอกให้
ปาชอบแบบเนี้ยโมเดลอ่ะมันเก็บไว้แล้วมันก็
อันนี้เป็น Star Wars ค่ะ
นี่สิ Star Wars ลูก
ฮะไม่ใช่
อะไร
เป็นสัตว์น้ำ
เป็นสัตว์น้ำหมดเลยเซตหนึ่งเป็นวาฬ
เป็นวาฬเป็นอะไรพวกเนี้ยไงบ้าง
เซตหนึ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ย
วาฬทุกสายพันธุ์นะลูก
เดี๋ยวไว้เรามารีวิวให้ดูเนาะ
หนูขอเล่นเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ความรู้ด้วยค่ะ <laughs> อย่าค่ะเดี๋ยว
อย่าอย่าค่ะอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวเราไว้รีวิว
อย่าเพิ่งแกะ
อันนี้นะคะเป็นวาฬเป็นฉลามเป็น
อีกคลิปหนึ่งค่ะ นี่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 พอเออเดี๋ยวไม่จบค่ะมาอัน
ฉลามเป็น
อืม
นี้ก่อนเก็บก่อนค่ะเก็บก่อนค่ะอันนี้อ่ะให้หนูแนะนำอันนี้ให้หนู
เวน เป็นร้านขายหมาค่ะ
มีหมาพันธุ์ต่างๆแล้วก็จะมีกรงมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
หนึ่งพันเยน
อ่าหนึ่งพันเยนเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูต่อไปเป็นอ่ะรถรถรถละกันอ่ะเซ็ตรถอ่ะน้องพิมโชว์รถอันนี้เป็นรถเหล็กของ
ป๊าป๊ากับแคมูล
ทาคาระโทมี่ที่เราสะสมกันมายาวนาน
อันนี้เป็น Beauty and the Beast Beauty and the
เนาะ อ่าเป็น Beauty and the Beast แล้วก็มีเป็นนี่ Ariel Kitty อ่าโหมีหลายอัน
ได้
โหนี่มัน
อันนี้เป็น ลาพันเซล
เออออกเป็น character เยอะมากใครจะซื้อตามเก็บไว้นะ
ว้า
โอ้ย ป๊าป๊าแย่แล้ว
ย เดี๋ยวเราซื้อลามาเซลมาส องอัน
ป๊าป๊าเราซื้อ
หืม
ไอรอนแมนมาเหรอ
ป้าหยิบเองอะฮะ
โอ้แม่ก็งงว่าสงสัยเขาหยิบเกินเพราะว่าวันนั้นไม่ได้หยิบ
ป้าหยิบ
ไอรอนแมนกับกัปตันอเมริกานะ
ใช่
อ๋อป๊าหยิบแม่ก็ว่าทำไมมันเกินมาตกใจเลย
จะงงทำไมคะ
อ่าเนี่ยเป็นรถเหล็กอ้าวมีคนเขียนหลังไมค์มาถามว่ารถเหล็กแบบครบเซตเหล่านี้ซื้อที่ไหนจะไปหาซื้อบ้างจะบอกว่า เราค่อยๆซื้อสะสมมาเป็นเวลาหลายปีมากแล้ว
บางอย่างก็หมดไปแล้วเนาะ
บางอย่างซื้อมาเป็นสิบปีแล้วมันหมดไปแล้วมันจะออกมาเรื่อยๆเราเจอก็ซื้อซื้อจากฮ่องกงบ้างญี่ปุ่นบ้างใช่ไหมคะ
ไม่เคยซื้อเมืองไทย
ไม่เคยซื้อเมืองไทยอืม
ปลาโลมาแปลงร่าง
ดูที่ป้าชอบเองแหละ
อันนี้ตลกมาก
โลมาแปลงร่าง
ป๊าตอนแรกเราไปเจอที่อิเคบุคุโร่อควาเรียม
ไม่กล้าซื้อลังเลอยู่
เราลังเลว่าเราจะเอาดีไหมป๊าอยากได้มากจนตอนหลังมาเจออีกที่โยโกฮาม่าอควาเรียมใช่ไหม
เออนี่เห็นเป็นโลบาใช่ไหมคะแคมูลพลิกดูด้านหลังอะ
นี่เขาจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แบบนี้ค่ะ
แกะเลยไหมคะ
ซึ่งตลกมาก
ป้าชอบป้าชอบ
<laughs> อยากรู้มากจะเป็นอย่างไรอันนี้อ่ะเอาอันนี้ก่อนซิวาเนียนซิวาเนียน คือเราอ่ะมีบ้านซิวาเนียนเราเดี๋ยวเราจะมีรีวิวบ้านนะยังไม่ได้รีวิวเลยแต่เราอ่ะยังไม่ค่อยมี prop ในบ้านไงลูก เราก็เลยไปซื้อมาจากจากที่ไหนคะน้องมิมจำได้ไหม
อีเคบุ๊คคอน
ไม่ใช่อันนี้ซื้อจากโยโดบาชิ
โยโดบาชิ
เดี๋ยวไป
ก็จะมีแบบเปียโนราวตากผ้าห้องน้ำ อ่านี่นะคะมีชุดรับแขกมีเตียงนอน
นี่ของแคมูลหมดเลยของแคมูลหมดเลย
ราคา เออเราเราเราไม่ใช่เอามารีวิวให้น้องๆดูไง ของเด็กจิ๋วด้วยโปเกมอนกาจาปองซึ่งไปไขมาจากที่
อุ้ยน้อง เคบุ๊ก
อิเคบุคุโระ
<laughs>
เอ่ออะไรนะ
สถานีโตเกียวค่ะ
สถานีโตเกียวจะมีร้านโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่เป็น
เอามาเลยค่ะ
อะไรนะ Character Street อ่ะ
คาดว่าเพิ่งออกใหม่นะคะ
ใช่ตัวนี้น่ารักมากคนแบบมีผู้หญิงคน
เพราะคนเป็นลุมกันมากเลย
เย้
หนึ่งก่อนนะเราขายไปเป็นถุงเลยอะค่ะ
นะคะ
จนคนในร้านเอามาเติมเติมเติมแล้วเราก็ไปขายมาบ้างอีกกระบะหนึ่งค่ะ
เคมันขอเอามาใส่ค่ะ
คือน่ารักเดี๋ยวเอามาเป็นของฝากไอ้คุณแม่จะเอาให้ดู ซึ่งเราได้มาทุกตัวยกเว้นมังกรส้มเสียดายมากอยากได้สุดฤทธิ์
อืมเศร้ามาก
นี่ลงทุนไปเยอะนะคะ
ลงทุนไม่เยอะ <laughs> อย่าให้บอกว่าเจ็บไปเท่าไหร่
ก็ไปดูใน Small World ค่ะ
<laughs> โอเคคุณแม่ไปไขซูมซูมมา แล้วบอกว่าให้น้องพิมพ์ไขให้หน่อยต้องการมันมีหลายตัวใช่ไหมคุณแม่อยากได้มินิเมาส์ก็ได้มินิเมาส์
ไหนแกะดูสิคะ
แล้วก็จะมีอีก ปลาซิวสกอตเทปมาซันแน่นเลยใช่ไหมคะ
อืม
บอกว่าอยากได้อันที่ใส่ชุดกิโมโนก็ได้
เป็นตัวห้อย เดี๋ยวนะอย่างนี้ค่ะ
เคมก็ได้ด้วยค่ะชุดที่ใส่
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นคิตตี้ไม้เป็นเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นน่ะที่มันเป็นไม้แบบนี้ค่ะแล้วแม่บอกว่ามันมีคิตตี้ใส่ชุดหลายชุดบอกขออันที่ใส่ชุดกิโมโนสีชมพู มันจะได้เป็นเข้ากับไม้เดี๋ยวแม่แกะออกมาให้ดูอ่ะแกะได้ไหมลูก
เหลือเชื่อสิจิ๋วไข่ได้อีกอ่ะ
อันเนี้ยแล้วไขทีเดียวได้เลยนี่
เออ
โอ้ยหันหน้าผิดทาง
เราเลยคิดว่าเด็กจิ๋วแน่จริง
เด็กจิ๋วแน่จริงโอ้โห
เลยให้ไปขายโปเกมอน
ไปไขโปเกมอนต้องให้ได้ครบทุกตัวนะลูกปรากฏว่าไขยังไงก็ไม่ได้สีส้ม
เจ็บหนัก
เจ็บหนักได้ปิกาจูมาเพียบเลยค่ะ
คือจะบอกว่าเนี่ยค่ะในไข่เดียวนะคะมีหลายตัวนะ
แม่จะบอกว่า
อุ้ย
คาดว่าทั้งตู้ไม่มีเลย
ทางตู้อาจจะไม่มีเลยเพราะแม่ยืนดูอยู่คนอื่นมาขายเนี่ยก็ได้แต่ตัวเขียวๆเหลืองๆมันไม่มีใครได้สีส้มเลย
พอตอนเทไปก็ไม่เห็นสีส้มเลย
ใช่แล้วตอนพี่เขามาเทเราก็จับตาดูอยู่ว่ามีสีอะไรบ้างใช่ไหม
อยากจะว่าแบบว่าขอไปเลือกซื้อไม่ต้องขายนะ
เขาไม่ให้เด็ดขาดต่อไปอันนี้เป็น
ของแคมูนอีกแล้วค่ะ
เป็นซองใส่ใส่เงินใส่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเห็นเป็นสนุปปี้นะคะของแคมูนค่ะไม่ต้องถามเลย
เป็นซอง แม่ยังไม่แม่ชอบมากเพราะว่าเวลาเดินทางนะเราจะต้องใส่เอกสารเล็กๆน้อยๆใส่พาสปอร์ตใส่
แต่แค มูนมีเยอะแล้วนะ
มีเยอะแล้วแต่ยังไม่มีลายสนุปปี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เฮ้ยหรือเชื่อเลยซองแบบนี้ก็มีคนซื้อเนาะ
ฮะทำไมอ่ะมันใช้งานได้จริงนะคะป๊าป๊าอย่ามานะป๊าป๊าเดี๋ยวเธอจะโดนอ่ะต่อไปเป็นอ่ะรถอีกคันหนึ่งยังไม่เสร็จยังไม่ได้พูด อ่าอะไรนะอะไรนะ
ไม่
My
ไม่มี
เมโลดี้โอ้ลืมชื่อ
Melody อันนี้คืออะไรอ่ะน้องพริม
เจน่าบอกอาเอเคยกินอันนี้เข้าไป
กินมันคืออะไรอ่ะลูก
<laughs> น้ำแช่ไข่ไงมันเป็นไข่
อ๋อ
ไข่เหมือนไข่ไดโนเสาร์อะแต่นี่มันเป็น
แช่ออกมาแล้วเป็นปลา
ใช่
อาเอเคยกินมันเข้าไปเห็นเจน่าเล่าให้ฟัง
กินได้ยังไงลูกมันกินไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อ่ะอาเอกัดเข้าไป
น้ำแช่ไข่นี่ไงเอ๊ะกินเข้าไป
อ๋อแล้วนี่อะไรอะคะป๊า
บาสบอม
บัตบอมปลาใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค อ่ะแล้วก็อันนี้เป็น
ของแคมูล
ของแม่บุญ
อีกแล้
จินเบซัง
ว
จินเบซังจินเบซัง
เนี่ยซื้อตอนไหนไม่รู้เลยเนี่ย
จินเบซังอันนี้เป็นกระเป๋าใส่เศษตังค์เห็นแล้วรีบหยิบสวยทันทีตอนแรกจะซื้อกระเป๋าตังค์มาด้วยป๊าบอกว่าอย่าเลยแก่แล้วนะคะ
เคมูนทำไมซื้อมาสองอัน
อ่ะ no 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 อันนี้ของแถมเป็นเข็มกลัด ของแถมของแถม
น่ารักมากอะ
มันนี้เอาทำอะไรคะลูก <laughs> ติด
ระวังแทงนะลูก
แทงแล้วบอกดีเป็นสัตว์น้ำทุกตัวที่อยู่ใน Sunshine Aquarium อะค่ะ เราเห็นตัวไหนก็จะมีเป็นรูปยางลบตัวนั้นแล้วก็เอาใส่โหล
มันเป็นที่ระลึกนะ
อ่าเป็นที่ระลึกต่อไปนะคะเป็นเหล่านี้คุณแม่ซื้อมาจาก เอ่อลอฟระหว่างที่ป๊ากำลังไปเลือกซื้อกันดั้มแม่ก็ไปเดินชั้น stationery ของลอฟอันนี้ไม่ใช่อันนี้ซื้อจาก คิดดี้แลนด์อันนี้เป็น อันนี้เป็น เหมือนที่หนีบกระดาษอะแต่ไม่ต้องใช้แม็กคือสมมติป๊าป๊ามีกระดาษหลายๆแผ่นใช่ไหมแทนที่จะเอาแม็กกดใช่ไหมคะลูกกึ๊บเพื่อให้มันอยู่ด้วยกันอะเราไม่ต้องใช้เราเอาอันนี้กดปุ๊บมันเหมือนมันจะไปเย็บตรงปลายให้มันกดลงมาแล้วมันจะล็อกอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ต้องใช้แม็ก
อืม
เคยเห็นไหมมีหลายลายมากเลยมีหลายแบบมากเลย
ไม่เคย ไม่เคยแล้วอยู่ถาวรเลยเหรอ
ถ้าดึงออกมามันก็คงหลุดอะค่ะ
ให้กระดาษมันบุ๋มลงไปเฉยเหรอ
<coughs> น่าจะอย่างนั้นนะแต่มันยังไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงเดี๋ยววันนี้จะลองแล้วค่ะ
อืม รีวิวดูได้ไหมฮะ แต่มันต้องรีวิวแล้วล่ะอะไรเนี่ย
แม็กแม็ก
แม็กแปลงร่างได้เหรอ
<coughs> แม็กธรรมดาแต่ชอบเพราะว่าสีมันสวยเห็นไหมสีเขียวปีเลย
แค่เนี้ย
ก็เลยซื้อมาเพราะว่าต้องการใช้แม็กพอดี ไม่ได้ซื้อมาพร่ำเพรื่อ
แล้วเนี่ยมันพิเศษไงแคมูล
อันนี้มันเป็นคลิปหนีบกระดาษแต่มันเป็นรูปหัวใจ
โอ้ แคมูลจะหนีบกระดาษแคมูลจะเอาหัวใจไปทำไม
อันนี้เป็นคัตเตอร์แต่สีมันสวย
ว้า
<coughs> มันสวยแล้วดีไซน์เก๋มากเห็นไหม
ไม่เห็น
<laughs> แล้วอันเนี้ยเป็นกรรไกร
เมื่อกี้เจน่ามาถามว่าเก็บซื้อกรรไกรมาจากญี่ปุ่นทำไม
นี่กรรไกรไม่ธรรมดานะสีสวยเห็นไหมและ
นะคะ
มันมีขีดขีดให้เราวัดว่าเวลาตัดสมมุติเรากะว่าจะตัดเนี่ยให้มัน แบบสมมุติว่าเราตัดรูปไงตัดรูปแล้วให้มันออกมาจากรูปสักขอบประมาณห้ามิลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีขีดเห็นไหม
จริงเหรอแล้วไปแย่งงานไม่มันทำทำไม
อืม ไม่เห็นเอามันหัดเอามาขีดอันนี้ไม่ต้องไงก็ตัดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหมอ่ะ
อืมอืม
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจเข้าใจ
<coughs> นี่พูดมากยิ่งเจ็บคอ อันนี้ปากกาไฮไลท์เมืองไทยก็มี ราคาแล้วพอๆกันอันนู้นที่นู่นอาจจะถูกกว่านิดหน่อยด้วยก็เลยซื้อมาเฉยๆสีมันสวย อันนี้เป็นปากกาปากกาที่แบบว่าเลือกใส่ไส้ได้เองอย่างเงี้ยอ่ะป๊ามันมีสี่ทำไมป๊าเหลือแม่มาสามอะคะ
ไม่รู้
เอาป๊าป๊าไปไว้ไหนป๊าป๊าเป็นคนแพ็คของอะ
อยู่แถวๆนี้แหละ
ตายแล้วมันมีอีกสีหนึ่งนะคะเนี่ยเป็นรูปสนุปปี้ค่ะ
พอจะใช้ทีเปลี่ยนไส้ทีเหรอคะ
ไม่ใช่ แท่งหนึ่งมันมีได้สี่สี่สีไงคะ
อ๋อ
อ่า แล้วก็อันนี้เป็นปากกาลบคำผิดทั่วไป <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษ ส่วนอันนี้เป็นกาว เป็นกาวแบบปกติทากาวใช่ไหมอันนี้ทาแบบกลิ้งมาอย่างเงี้ยค่ะ
เอา เฮ้ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพื่อ
เอ้า มันเป็น
นวัตกรรมเหรอ
ก็ทดลองใช้ดูเออ ส่วนอันเนี้ย เป็นกรรไกรปกติอ่ะ
<laughs> แค่มันต้องรีวิวแล้วล่ะแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
แปลกมาก
มันเป็นกรรไกรแบบว่าพับเก็บได้เป็นเหมือนปากกาอย่างนี้ไงคะเวลาแบบเราพกไปที่ไหนๆอ่ะทีแรกมันมีอันเล็กเท่านี้แล้วแม่กะว่าจะซื้อมาเก็บไว้ในกระเป๋าแต่มันเล็กไปต้องหายแน่เลยเอาใหญ่ๆบางทีเราไปข้างนอกแล้วเราจะแกะขนมหรือแกะอะไรแบบฉีกไม่ออกอ่ะไม่รู้ทำไงอ่ะเราเอากรรไกรพกไว้ เป็นแบบนี้
ตลกแค่มึง
น้องพิมพ์ถามอะไร
เจมุน
ทำไมอ่ะนี่แล้วขอโทษทีเถอะล็อบเนี่ยมันชั้นเครื่องเขียนเขาอะ ใหญ่โตแบบ
มันไม่เหมือนล็อบเมืองไทยอะ
ไม่รู้ไม่เคยเดิน <laughs> ไม่เคยเดินรอบเมืองไทยอยากอยากเดินอีกเยอะๆอ่ะแต่ว่าแบบเกรงใจป๊ากับลูกต้องมารอก็เลยแบบเอาแค่นี้ก่อนค่ะที่เลือกมาเป็นของที่ราคาไม่แพงหมดเลย เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
คือดูแล้วว่าไม่ได้แพงกว่าเมืองไทยแน่ๆแล้วก็ได้ใช้งานจริงนะคะ โอเค บ๊ายบาย
หนูเห็นลิควิดที่แม่ซื้อมาเป็นลายๆมันเจ๊งหมดทุกอันเพราะแม่ไม่ใช้ค่ะ
จริงที่ไหน
เพราะที่มันเป็นลายๆตัวการ์ตูนค่ะ
หนูรู้แสดงว่าหนูไปแอบใช้ของแม่เหรอ
<laughs>